ชอบนะคะ เพราะว่าน้ำตาลแค่ศูนย์เป็นแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วคือนิวเป็นคนชอบกินน้ำอะไรหวานๆ
อืม
คือก่อนที่จะมี Slendra Drink เราจะหาน้ำสดชื่นกินยากมาก เพราะอะไรที่มันหวานสดชื่น มันจะมาพร้อมกับน้ำตาล
มันก็มีน้ำตาล อืม
ต้อง
แต่อันเนี้ยคือน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่รสชาติคืออร่อยมากนี่
อ้วน
กลิ่นสับปะรดแล้วก็พีช
อืม
ใช่ค่ะ
นะฮะ
อร่อยหอมชื่นใจมากๆจริงๆ
ใช่คือโจทย์แรกของเราเลยคือว่า คนเนี่ยชอบดื่มน้ำหวานๆแล้ว
อืม
ครับ
น้ำหวานๆเนี่ยมันให้
จริง
มันสดชื่นด้วย
โทษ มันจะอ้วนมันจะมีน้ำตาลเยอะเราทำงาน
อืม
ใช่
ก็ได้ที่แบบเฮ้ยแทนดื่มเป็นน้ำชื่นใจหวานๆที่แบบไม่อ้วนแล้ว burn ได้ด้วยและที่สำคัญเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ด้วย
อืม อืม อืม
ใส่วิตามินซีลงไปเลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
คือโจทย์ของพี่เอกคือหนึ่งจะต้องเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ด้วยจะต้อง burn ได้ด้วย
จะต้องหวานด้วยไง
จะต้องแบบว่าหวานด้วยเพราะ
ถูก
อืม
ทุกคนเวลาไปกินร้านอาหารทุกคนกินแต่น้ำหวาน
ถูก
ใช่
ไม่มีใครกินน้ำเปล่า
อืม
หรือถ้าใครติดน้ำอัดลมใช่ไหมคะก็ชงกับโซดาเลย
ค่ะ
ใส่โซดาไปได้เลย
ใส่โซดาเลยแล้วบีบมะนาวนิดนึงนะโอ้โห
โอ
วิวิตามินซีก็จะช่วยเพื่อพวกเรื่องต่อต้านอนุมูลอิสระ
้
อืม
ด้วยค่ะ
ใช่
แล้วก็วิตามิน
เพิ่มภูมิคุ้มกัน
บี หนึ่งใช่เขาก็จะช่วยเสริมสร้างพวกกล้ามเนื้อเซลล์สมองอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม
มีประโยชน์มาก ไม่แล้วคือซองนึงเนี่ยมันแบบใส่น้ำได้เยอะมากเลยนะคะ
เนี่ย มันหวาน
เราสามารถจิบได้ทั้งวันเลย
จริง
เออ
ใช่เป็นแบบจิบๆอ่ะ
เนี่ยเห็นซองแค่นี้มาชงชงโชว์ชงโชว์
มันจิบจิบมันจะชื่นใจอ่ะ
มาเออ
มาสิ
มันช่วยอะไรบ้างตัวนี้สรุปอีกทีหนึ่ง
ลดน้ำหนัก
คุณแม่
burn อิ่ม
ช่วย burn ก็คือช่วยระบบเผาผลาญให้ดีขึ้น
สร้างภูมิคุ้มกัน
ใช่
กินเข้าไปแล้วรู้สึกอิ่มไม่อยากหิวอาหารไม่อยากอาหาร
คืออย่างสมมติตื่นมาเนี่ยนะคะถ้าใครยังไม่ได้ทานอะไรเนี่ยแล้วจะออกกำลังกายก่อนใช่ไหมหรือว่ากล้วยกล้วยลูกนึงหรืออะไรเนี่ย
อ่า อ่า
ให้ดื่ม Slendra Drink ไปเวลาเราออกกำลังกายอ่ะเขาจะช่วยในการเผาผลาญจะดึงต่างๆข้างในร่างกายออกมา
อ๋อ
อย่างมดเนี่ยสมมติว่าถ้ามดไม่อยากออกกำลังกายไม่อยากวิ่งนะก็ดื่มไปนั่งนั่งหรือว่าทำงานเนี่ยมันก็
ค่ะ
burn เหงื่อมันจะออก
เขาก็เบลอร์แล้ว
อืม
คือเอาง่ายๆคุณคิดง่ายๆเลยว่าเรากินน้ำหวานแต่แค่น้ำหวานที่เรากินอ่ะขวดหนึ่งเท่ากับเรากินข้าวอ่ะ
ใช่
เยอะมาก
อืม
ถ้าสมมติคุณมีลองโอกาสลอง Slendra Drink เนี่ยอย่างน้อยมันเหมือนน้ำหวานที่คุณกินกันที่เราไปซื้อกันเนี่ยแหละ
อืม
คุณฉีกซองแล้วก็ใส่ขวดเขย่าเขย่าเงี้ย
อืม
เท่ากับคุณได้กินน้ำหวานแบบที่ไม่ทำลายตัวเองอ่ะ
ใช
อืม
เพราะยิ่งแก่ปุ๊บเราต้องการความหวานบางทีเหนื่อยๆต้องการ
่
ใช
ความหวานแต่หวานยังไงที่แบบว่าเวลาไปตรวจสุขภาพแล้วไม่ต้องตกใจอ่ะ
่
อืมตอน
ใช่ไหม
ค่ะโปรโมชั่นนะคะในรายการนี้พิเศษสุดๆเลย
ให้นิวบอกไป
ซื้อสี่แถมสามเลยค่ะในราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบหก บาท เท่ากับว่าได้เจ็ดกล่องเลยนะในราคาสองพันสามร้อยเก้าสิบหก
ถูก
บาทเนี่ยจากปกติมูลค่า สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม
อืม
บาท
คุณนี่คือโปรที่ดีที่สุดนะแล้วบอกเลยว่าให้รายการแฉรายการเดียวนะซื้อสี่แถมสามเนี่ย
ค่ะ ใช่
ก็เท่ากับคุณได้เจ็ดกล่องคุณ
ห้า
ใช่ค่ะ
ได้เจ็ดกล่องของ Slendra Drink เนี่ยนะครับปกติแล้วคุณซื้อสี่เนี่ย
ถูกต้อง
มันก็สองพันสามร้อยเก้าสิบหก บาทแต่วันนี้คุณได้เจ็ดกล่องเนี่ยราคา
ลองแล้วจะติดใจจริงๆค่ะนิวให้พี่อุ้มลองเนี่ยก็คือนางดอยของนิวไปหมดเลยดอยไปหมดเลยนี่ต้องเดี๋ยวจะมาขอเพิ่มแล้ว
<laughs>
มาเบิกเออ
ค่ะใช่มาเบิกเพิ่ม
ไม่จะบอก อร่อยมากนะ
อร่อยคือมันอร่อยจริงๆมันแบบอืมใช่
อร่อย ทานได้ทุกวันเลยเนอะ
จริงๆเจ็ดกล่องกินได้ต้องสอง
รสชาติแบบเหมือนน้ำตาเลยอ่ะ
อู้นานมากมันจะต้องนานพอสมควรนะฮะ
เดือนนะ สองเดือนกว่านะอืม
ใช่ต้องเลยตอนนี้เนี่ยเราเปิดรับตัวแทนเพิ่มเติมนะฮะแต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะฮะถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมีรายได้เสริม
อืม อืม ครับ
รายได้พิเศษนอกเหนือจากงานประจำอยู่แล้วเนี่ยนะฮะสินค้าที่มีคุณภาพแล้วขายได้ง่ายของแบรนด์ปนัญชิตานะฮะก็
อืม
แล้วก็มีโปรพิเศษตอนนี้นะคะสำหรับตัวแทนที่ถ้าสมมุติว่าอยากจะได้ค่าขนมกรุบกริบมีเออไปแบบฝึกขายอย่างนี้เนี่ย
อืม
อืม
นะคะก็มีโปร
เออ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะเป็นตัวแทน
อืม
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยก็จะได้สิน ค้าของปนัญชิตาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกาแฟก็ได้มาเจนต้าก็ได้เพอร์พีชก็ได้เอสชัวหรือสแลนด้าดริงเลือกสามในห้านี้นะคะเอาไป test ฟรีๆเลยคือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
ได้เป็นตัวแทนด้วย
อืม
และได้สินค้าสามอย่างไป test ฟรีๆให้คุณเลือกได้ด้วยนะคะแล้วก็ไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องมานั่งแพ็คของแก่รกแกรกแกรกไม่ต้อง
ใช ไม่ต้อง
ให้
เดี๋ยว
จริงอ่ะเราก็อยากให้คือผลิตภัณฑ์ของเราดีอยู่แล้ว
ไปเถอะ
ค่ะ
ครับ
เราก็อยากให้คุณได้จับจ่ายไปไป ไปซื้อไปเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและครอบครัวแต่ที่เหนือสิ่งอื่นใดมากกว่านั้นคือเราอยากให้คุณมีรายได้ด้วย
ค่ะ
อืม
หมายถึงว่าคือคุณกินด้วยก็ได้แล้วคุณก็เป็นตัวแทนของเราด้วย
อืม
คือเวลาคุณมีรายได้นิดๆหน่อยๆจากนิดๆหน่อยๆอ่ะเริ่มต้นอ่ะแล้วก็เริ่มไปอ่ะค่อยๆสะสมเงินไปเรื่อยๆอ่ะมีเงินหมุนเวียนในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้
ถูกต้อง
มันก็ทำให้เราก็จากตึงๆอ่ะเนาะ
เนอะ
มันช่วยได้นะบางทีอ่ะ
โอ้มัน ช่วยได้จริงๆ
ไม่แล้วบางคนน่ะบอกว่า อุ๊ย ตายแล้วขายออนไลน์เนี่ยไม่เป็นเลย ไม่เป็นไร เรามีคอร์สสอนให้เลย
อ๋อไม่สอนด้วย
สอนเลย
ถูกต้อง